โอเคงั้นงั้นเอาเลยครับยกยกหมดเลย เอาละครับวันนี้นะครับได้โอกาสสักทีนะครับสำหรับการรีวิวการเปิดการ์ดโดเรมอนนะครับนี่นะครับโดเรมอนแปด แปดห่อด้วยกันครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะมีมีเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันทีละห่อเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ ใบวิบวับอะไรบ้างหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็น พอดีผมบล็อกไว้นะครับเป็น เป็นแพ็คละสองนะครับ เอาเป็นว่าตัดยังไงดีล่ะ ตัดนี้เลยแล้วกันนะครับ โอ้ตัดยากเหมือนกันนะเนี่ย เสียวเสียวจะโดนครับอ่ะเอาเป็นห่อแรกครับ เฮ้ยห่อแรกมาเลย ว้าววิบวับเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เอส อาร์ หรือเปล่า เก้าสิบสองนะครับทุกคน มีมีดาวด้วย ว้าวใบแรกก็โดนซะแล้วนะครับ เก้าสิบสองเลยสวยงามครับชิซุกะนะครับโอเคไปดูกับ ห่อที่สอง เดี๋ยวแกะ ด้านหลังแล้วกันนะครับ น่าจะไม่โดน อ่ะมาลุ้นกันครับ กับห่อที่สอง น่าจะธรรมดาแล้วนะครับเพราะว่าวิบวับไปแล้วนะครับ โอเคธรรมดานะครับอันนี้โดเรมอนนะครับ ต่อไปมาดูกับแพ็คที่สองนะครับกับด้านนี้ครับมาลุ้นเลย เป็น ธรรมดาครับ ไม่มี ไม่มีดาวรอบๆนะครับ ต่อไปสองนี้ครับ ด้านนี้เลยเป็นเป็น เฮ้ยวิบวับ เอาแล้วครับวิบวับไหม วิบวับนะครับทุกคน เป็นเบอร์ร้อยหกนะครับ ว้าววิบวับวิบวับวิบวับ โอเคเนาะวิบวับ โอ้ได้สองแล้วนะครับ มันจะมีอีกไหมล่ะผมไม่รู้นะครับ ล็อกรถหรือเปล่า นะครับไม่รู้นะครับว่าจะมีหรือเปล่าเป็นห่อที่สามนะครับ ห่อที่สามนะครับมาเลย ไม่ธรรมดานะครับ โอเคเบอร์สิบแปดนะครับถ้าเบอร์ต้นๆเนี่ยจะเป็นธรรมดานะครับ ถ้าเบอร์ท้ายๆเนี่ยจะเป็นวิบวับนะครับ ว้าววิบวับอีกแล้ว อันนี้เบอร์หกสิบสอง หกสิบสองโอเคเลยเฮ้ยมาสามใบแล้ว ทำไมออกดีจังเลยอะ เสียดายที่ที่ไม่ได้ล็อกให้เป็น เป็นแปดห่อนะครับเพราะว่าจะได้รู้นะครับว่าแปดห่อนั้นน่ะออกวิบวับกี่ใบนะครับ สามหรือสี่ไม่รู้ว่าสี่มั้ง เป็นธรรมดานะครับแบบนี้ธรรมดาแน่นอน เบอร์ห้าธรรมดา ต่อไปใบนี้ผมไม่เห็นนะ ใบนี้ผมไม่เห็นนะ เป็นอ้าววิบวับอีกแล้วอะเฮ้ย แปดสิบแปด มันจะออกเยอะไปไหม แปดสิบแปด เอาละครับอันนี้ส่วนใหญ่ที่ว่าแปดห่อนี้จะเป็นสาขาที่ที่บ้านผมเองนะครับ ไป ลุ้นกับแพ็คต่อไปอ้าว มันเป็นยังไงล่ะเนี่ย ผมขอขอเอาที่มันเป็นเป็นห่อเดียวก่อนนะครับที่มันติดกันก่อนนะ มา อันนี้นะครับ เป็น เป็น ธรรมดานะครับเบอร์ต้นๆนะครับ เบอร์เก้าธรรมดานะครับ ต่อไปอันนี้อย่าบอกว่าสองห่อนี้มันจะมีวิบวับหนึ่งห่อนะ เอาไม่ออก เป็นไง เป็นธรรมดาเนาะ โอเคห้าสิบหกธรรมดานะครับใจแอน ดูก่อน เก็บไว้นานจัดครับ ไม่รู้ห่อไหนเป็นห่อไหนเลย อ่ะอันนี้นะครับแพ็คนี้นะครับ แกะเลยเป็น ธรรมดาไหม ธรรมดานะครับ เอาละ แต่สวยนะ สวยอะครับเป็นการ์ดที่สวยมากๆโอเค ต่อไปซองนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นห่อที่อะไรแล้วนะครับ น่าจะไปห่อที่หกที่เจ็ดแล้วมั้งครับเนี่ย อันนี้เป็น ธรรมดา สิบแปดนะครับธรรมดา มาครับ มาครับลุ้นคู่นี้เป็น เฮ้ยมีวับอีกแล้ว เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย หกสิบห้า อ๋ออันนี้มันจะเป็นคล้ายๆ เอส อาร์ เนาะ เอส อาร์ เอ่อใช่ไหม เอส อาร์ แต่ เอส เอส อาร์ ยังไม่มาเนาะมาใบนี้ครับ ไม่ธรรมดานะครับเบอร์ห้า โดเรมอน ดูเป็นคู่ก่อนนะครับ คู่นี้ครับมา ลุ้นกันกับใบนี้ครับ ธรรมดาครับ ซูเนโอะนะครับ เย่ ต่อไปใบนี้ครับ ธรรมดาครับโดเรมอน สิบสี่ ไม่รู้เป็นคู่ไหนแล้วเอาใบเดียวแล้วกันนะครับเอาห่อเดียวเลย ห่อเดียวไปเลยครับเอาให้รู้กันไปเลย ธรรมดาครับ เบอร์ห้าสิบนะครับธรรมดา สวย น่าสะสมครับ อันนี้เป็นคู่อันนี้เป็นคู่ มา ใบนี้ครับ มาอีกไหม มาอีกแล้วครับทุกคน โดเรมอน หกสิบเก้าครับ โอ้มาเยอะนะ ใบนี้ครับไม่น่าจะมาแหละ โดเรมี่ครับสามสิบห้า คู่นี้อีกไหม อ่ามีคู่นะครับอันนี้มีคู่ ดีเพิ่งจะเคลียร์เมมได้นะครับเลยได้มีได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับ ธรรมดาครับ โดเรมี่น่ารักน่ารัก สี่สิบเอ็ดครับ แล้วก็อันนี้ครับ ธรรมดา ห้าสิบ โนมิตะนะครับโนบิตะ มาใบนี้ครับ อ้าว อ้าว งงเลยสีเดียวกันอันนี้เป็นโอใจแอนนะครับห้าสิบห้า ใจแอนชอบร้องเพลงนะครับ อันนี้เดี่ยวนะครับเดี่ยว มา ปึ๊บดึงไม่ออกครับ แบบนี้ ธรรมดาครับ เฮ้ยเบอร์ห้าสิบมาบ่อยอ่ะ เบอร์ห้าสิบมาบ่อย โดเรมอนเบอร์หกครับ เอาละ ใกล้หมดแล้วนะ อ่ะดูสองใบที่เหลือนะครับว่าเราจะได้ใบที่มันหายากกว่านี้ไหม นะครับใบพิเศษกว่านี้ไหมมันน่าจะร้อยกว่านะครับ ใบที่ร้อยกว่านะครับมา ใบที่ร้อยกว่า เฮ้ย หน้าตาแบบนี้หมายความว่าไงเนี่ยไม่น่าจะได้ใช่ไหม อันนี้ห้าสิบเอ็ดครับ เมื่อกี้บอกว่าห้าสิบมาบ่อย มาห้าสิบเอ็ดซะเลยใบสุดท้ายครับทุกคน ต้องพิเศษสุดแล้วล่ะใบเนี้ย แน่นอน เลขนี้เอาไปซื้อสลากได้เลยครับ ต้องพิเศษสุดๆแน่ ว้าว ว้าวใครเนี่ย นี่ซีริโอนะครับห้าสิบแปดครับ เอาละเลขนี้ครับ ต้องออกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ได้ ได้ จริงๆวิบวับเพียบเลยนะเพราะว่าทุกใบวิบวับหมดเลยครับทุกคน เนี่ย ทุกใบเนี่ยวิบวับหมดเลยนะครับ วิบวับหมดเลย เพียงแต่ว่าใบที่เป็น เขาเรียกอะไร ใบมีดาวล้อมรอบเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะ น้อยหน่อย แต่สวยจริงครับสวยสวยมาก สวยไม่ใช่เล่นเลย มาดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมได้วิบวับเท่าไหร่นะฮะ อ้าว เหมือนกันไหมเนี่ยโอเคนี่ทุกคนผมได้วิบวับนะที่มันเป็นลายดาวทุกคนเนี่ยเขารอบๆเนี่ยนะครับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ยใบนี้พิเศษหรือเปล่า หก เฮ้ยใบนี้พิเศษหรือเปล่าเนี่ย ใบร้อยหกเนี่ย มันมีกรอบอีกกรอบหนึ่งอะ มันมีสองกรอบอะเป็นเหมือนสติกเกอร์อะ ใบอื่นไม่มีครับทุกคน ไม่แน่อาจจะเป็นใบพิเศษที่สุดก็ได้นะครับโดเรมอนกับโดเรมี่นะครับโอเคนะครับ นี่ ขอใส่แว่นนิดนึงเผื่อจะเหมือนโนบิตะนะครับ เหมือนไหม อืมโอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาทุกท่านไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ